สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คณะลิเกดังคณะนี้ค่ะยินดีต้อนรับนุ่นดำดง ร่วมคณะไม่หวั่นมีปัญหากับศรราม ข่าวดาราข่าวบันเทิงก้าวทันทุกข่าวอยู่เป็นเพื่อนกัน ยินดีต้อนรับร่วมคณะไม่หวั่นมีปัญหากับศรราม จากกรณีที่ร้อนแรงในกระแสโซเชียลค่ะ นุ่นดำดง หรือนุ่นเนตรชนก ต้อนรับดำดง ไม่หวั่นมีปัญหากับศรราม จากกรณีที่ร้อนแรงในกระแสโซเชียลเวลานี้ค่ะ นุ่นดำดงหรือนุ่นเนตรชนก หลังได้ลาออกจากคณะศรรามน้ำเพชรแล้ว จะไปอยู่ลิเกคณะไหน ทั้งนี้ค่ะมีกระแสออกมาว่าคณะเทพบุตรสุทธิรักษ์ที่มีสองพระเอกหนุ่มนีโน่สุทธิรักษ์และแน็กกี้น้องชาย มีการทาบทางเข้าคณะล่าสุด ก็นีโน่เปิดใจกับ เอ ป๊อป Today อมรินทร์ทีวีว่าไม่อยากใช้คำว่าทาบทาม อยากใช้คำว่าต้องการให้กำลังใจมากกว่า เพราะเป็นพี่น้องศิษย์สำนักเดียวกัน ตัวเองก็เป็นรุ่นแรกๆของคณะศรรามน้ำเพชร ก็มีการพูดคุยให้กำลังใจกัน ทั้งนี้นีโน่แน็กกี้มีการให้กำลังใจและถามนุ่นอยากจะมีพื้นที่เล่นลิเกอีกครั้ง ทางคณะก็ยินดีต้อนรับ เพราะคณะตัวเองก็เป็นคณะลิเกวาไรตี้อยู่แล้ว ก็ต้องมีการไปปรึกษาพ่อเอกชัยศรีวิชัย นีโน่เป็นหนึ่งในลูกชายเอกชัยที่ดูแลในวงการ และเป็นลูกชายของเพื่อนสนิทซึ่งเป็นพระเอกลิเกเก่าชื่อดังด้วย ปรึกษากับพ่อ พ่อก็พูดด้วยความเป็นพ่อว่าต้องรับอยู่แล้วเพราะเห็นศักยภาพน้องอยู่แล้ว เล่นเป็นตลกดำดงก็เป็นตัวโจ๊กตัวหนึ่ง เรื่องบทความสวยน้องก็ไม่ต้องพูดถึง น้องเอาอยู่อยู่แล้ว ถ้าน้องได้มาร่วมแสดงได้มาเป็นครอบครัวกับเราจริงๆ เชื่อว่าพ่อเอกเขาดูแลเบื้องหลังแกน่าจะมีช่องทาง ดันศักยภาพน้องออกมาในอีกจุดหนึ่ง ด้วยความที่โน่กับศรรามโน่เคารพนับถือกันมากอยู่แล้ว คิดว่าแล้วแต่มุมมองเราคิดแต่เรื่องสร้างงาน โน่แยกแยะแต่เราก็ไม่สามารถไปบังคับความรู้สึกใครได้ อาจจะไม่ถูกใจใคร แต่เราคิดว่าเราทำตามความถูกต้องของเรา ถามว่าได้ติดต่อหานุ่นโดยตรงหรือไม่ นีโน่ตอบค่ะว่ามี direct ข้อความแล้วก็ให้กำลังใจ น้องก็ขอบคุณเรื่องราวแต่ละคนที่เจอมา เขาก็อาจเจอเรื่องราวที่ผิดหวังจากความรู้สึกส่วนตัว เขาเลยมีความรู้สึกอยากจะมาร่วมอยู่กับพี่ หรือมาหาคำปรึกษากับพี่ เพราะโน่ถือเป็นพี่ใหญ่คนแรกๆเลย รุ่นแรกที่ออกมา